นี่มาแล้วพี่น้อง มาแล้วครับพี่น้องผม โอ้ คันนี้เป็นจังได๋บ่นี่ มันเป็นจังได๋บ่นี่พี่น้อง นี่ พี่น้องผม ใส่เบ็ดบ่ทันแล้วครับนี่ ย่างไปพุ้น ใส่ไปฮอดอันหม่องต้นไม้นั่นครับ แล้วก็ย่างย้อนกลับมาครับ กลับมาหลังนี้ เบ็ดหายครับพี่น้อง สังเกตว่าเอาเบ็ดไปไสนอ แม่นบ่เนาะพี่น้อง โอ้ นี่ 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 เห็นแล้ว แม่นบ่ แม่นเบ็ดบ่นี่ นี่ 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 งอลงงงนี่ แม่นบ่พี่น้อง เย้ มันก็สิเกินไปแล้วหรือเปล่า โอ้ย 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 หลังแรกเลยครับ ใส่เบ็ดทันแล้วนะครับพี่น้องเด้อ ยังอยู่บ่เนาะพี่น้องเอ้ย อยู่ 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 อุ้ย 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 ยะ ยะ ตัวงามพี่น้อง โอ้ย หลุด ว้า หลุดเฉยพี่น้อง ครับผม เดี๋ยวติดตามต่อไปครับ ว้า หลุดเฉย ตัวไงแมว เอา กราบสวัสดีครับพี่น้องผม มาพบพ้อกันคือเก่าครับ กับนักล่าปลากระป๋อง มื้อนี้ก็มาใส่เบ็ด โอ้ย บางหันก็บางเก่งๆ อยู่พี่น้องเอ้ย เสียดายคัก หลุดเสยพี่น้องเอ้ย จักสิว่าจังได๋บุ ใส่บ่ทันแล้ว ย่างกลับมาพี่น้อง เบ็ดงอลงงง บัดดึงว่าสิตักปลา หลุดเสยแม่พี่น้องเอ้ย ไปครับ ไปยามกัน ตอนนี้ก็ 2 ทุ่มแล้วครับพี่น้อง ตอนนี้ เดี๋ยวสิพาไปยามครับ ไปครับ ครับพี่น้องผม ยามมาได้สามหลัง สี่หลัง นี่แหละครับว่าหั่น หลังนี่แหละว่าหั่นพี่น้องเอ้ย งอลงงง บัดว่าสิตัก หลุดเสยนะพี่น้อง โอ้ ปากบ่ออกเลย จักสิว่าจั่งใด นั่น คือเก่าพี่น้องเอ้ยนี่ แทะแทะแทะอยู่ เหยื่อจิ้งหรีดเด้อพี่น้องเด้อ ก่อน <laughs> เหยื่อเบิด เดี๋ยวให้เซียนโตเขาใส่ครับพี่น้อง ครับ หลังนี้มีอาการพี่น้อง แต่ว่าติดหรือว่าติดได้ที่ไหนบ่รู้นี่ เป็นเฉียงๆ เอียงๆ ไปดูไปก่อน <laughs> หลุดหรือเปล่า ตึงเปี้ยเลยบ่
เออ ตึงเปี้ยเลย
เห็นเบ็ดไหม เห็นดวงเบ็ดไหม โอ้ย หลุด หลุดพี่น้องเอ้ย โอ้ย สร้างประมาณเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวใส่เหยื่อใหม่ครับพี่น้อง ตรงนี้ โอ้ ได้ยินเสียงแบบบุ้มๆ เลยพี่น้องเอ้ย ลีลา ลีลาอีก ลีลาอีก ไปลีลาแล้วทีนี้ เอา อุ้ย นี่มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว มาแล้ว ขึ้นมาก่อน ขึ้นมากัน อู้ ตัวใหญ่เลยเนาะ เก่งข้างบน ปลอดภัย เออ นี่ตัวต้องการ อู้ พี่น้องเอ้ย นี่นะ จัมโบ้ จัมโบ้ โบ้จ้ำ จัมโบ้ นี่มาแล้ว หนึ่งแต้มค่ำคืนนี้ ครับผม อ๋อ ชัก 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 <laughs> เก็บครับ ครับพี่น้องผม โอ้ คันนี้เป็นจังได๋บ่นี่ มันก็เป็นจังได๋บ่นี่พี่น้อง
คันสุดท้าย
นี่ อยู่บ่นอ บ่คือซื่อๆ เลยพี่น้องเอ้ย เล่าแค่นั้นเลย อยู่บ่นอพี่น้องนี่ ตรงนี้ โอ้ย อยู่ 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 พี่น้อง อยู่ พี่น้อง อยู่ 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 อยู่ไหนเนาะ มันคือเข้าไปได้ลึกแท้ โอ้ สิตกน้ำอีกบ่นี่ อุ้ย ลึกดิ อุ้ย อุ้ย ตัวงามอยู่ โอ้ย เขาก่อน เออ อุ้ย พี่น้อง อุ้ย ตัวงาม ตัวงาม ตัวงามอยู่ นี่ แต้มที่สองของเฮาพี่น้อง เยอะ แต้มที่สอง แต้มที่สอง เอ้ย อาบน้ำเลยดิ แต้มที่สองพี่น้อง เจ๋ว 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 โอเคครับ กดได้เลย พี่น้องผม ลังสุดท้ายพี่น้อง อันนี้ลังสุดท้ายเด้อพี่น้องเด้อ อย่า ขี้ตมตก อุ้ยอะ เบิ่ง เบิ่งหัว เบิ่งหัว เบิ่ง เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่นั่น เห็นบ่ เห็น <laughs> เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง นี่ นี่ครับ นี่ครับ อันนี้เบ็ดครับ นี่ เบ็ด เบ็ด เบ็ดครับ เอีย สิเอาได้บ่เนาะ อย่าหลุดเด้อพี่น้องเด้อ พ่อปู่แม่ย่าเอ้ย อย่าหลุดเด้อพี่น้อง พ่อปู่แม่ย่าเอ้ย นี่ นี่ครับ นี่ครับ ครับผม ทำการเอาขึ้นครับ เฮ้ย เอา นี่ครับพี่น้อง นี่ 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 โอ้โห อู้ มีแต่ไซส์งามครับ สามแต้มครับ คันสุดท้ายพร้อมครับ คันนี้ หลังสุดท้าย ครับผม เดี๋ยวผมเก็บก่อนครับ ครับ พี่น้องผม สรุปผลกันครับ ทำการหยังล่ะ เอิ้น ทำการยาม <laughs> เสร็จเรียบร้อยครับพี่น้อง อุ้ย มีแต่ตัวงามเลยครับพี่น้อง ได้สามแต้มครับพี่น้อง หลุดสองสามแต้มอยู่ หลุดหลายอยู่ครับ เบ็ดล่าเลย ก็เปิดดิ กระลัดกระลัดด้วย หลุดสามแต้มพี่น้อง โอ้ย หลุดสามแต้ม ได้สามแต้ม หลุดหลายแต้มอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง อุ้ย ดิ มีแต่ไซส์ใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย สามตัว ส่ำนี้ก็ต้มใส่อันมดแดงเนาะพี่น้องเนาะ อันที่อยากมาหาปลาเนี่ยครับว่า อันพี่น้องให้อันมดแดงมาพี่น้อง ก็เลยมาหาปลา หาปลาไปต้มพี่น้อง ปลาค่อใหญ่นี่ อู้ สามแต้ม นี่ตัวงาม ครับผม เดี๋ยวคืนนี้ก็ส่ำนี้แล้วเนาะ เดี๋ยวพ้อกันมื้อเช้าครับพี่น้อง ว่าสิมีตัวมีแต้มเพิ่มเติมบ่ ไปครับ พ้อกันมื้อเช้าครับพี่น้อง ครับ สวัสดีครับพี่น้องผม ตอนเช้าๆ ครับพี่น้อง มาฮอดหม่องฮอดหมายแล้วครับ สว่างแล้ว ตอนนี้ 7 โมง เอ้ย 7 โมงสั่น 9 โมง มีอาการหรือเปล่าโต ดูดิ สายตึงๆ อะ หลังแรกครับพี่น้อง มาแล้ว จักติดบ่ติด เอาไปดูดิ หลังแรกครับพี่น้อง หลุดเปล่า
ไม่หลุดเว้ย
อุ้ยโดนเหรอ อียะหลังแรกเข้ามาเลยพี่น้อง ตักเอาปลาก่อนติ ตักลึกๆลงไปคนนั้นลึกๆลึกๆไม่ลึกๆไงลงต่ำๆนะ เอาให้ปลามันลงเข้าไปนี่ โอ้ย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  มานี่สั้นนะ ครับเดี๋ยวพี่น้องกลับกล้อง หลุดแล้วบ่
ยัง
ไม่เชื่ออยู่ อุ้ยมาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้วโอ้ โอ้สวยๆเลย ครับ โอ้โอ้โอ้ กัดกัน นี่เราเอาอย่างนี้มาอย่างนี้ไปอย่างนี้ เอาถ่ายให้เห็นรูปพ่อทั้งตัวเลย ได้ทำหน้าปกด้วย นี่ครับพี่น้องหลังแรกแท็กมานสาวดีมาแล้วเต็มใหญ่ๆโบโบ ครับผม แต่ว่าถือน้ำกิน ครับพี่น้องผมหลังต่อไปครับโอ้พี่น้องฝนรินครับ ฝนรินเสย โอ้ อ๋อท้องฟ้าพี่น้อง งามครับพี่น้องเบิ่งนี่ งามครับเลย สีครามโอ้สีครามบ่สีอย่างก็อื่น อู้งามงามงามพี่น้องท้องฟ้าไป ออก สมๆยังไงบุพี่น้องเป็น อู้งามครับ มาแล้วครับเสาร์นี้ครับ ครับผมเดี๋ยวผมเก็บเบ็ดที่บดอันนี้ก่อนครับ
มีสามพันหนึ่งบ่
ครับพี่น้องผม หลังนี้มีอาการครับ นี่ครับตัวแรกว่าแต่ บ่ได้ใส่ได้หมดนี่ นี่ไม่เห็นเบ็ดครับพี่น้อง ปัดเลียวไปแท้นี่ครับเบ็ด พี่ งอลงงงเข้าไปทั้งหมดเลยครับพี่น้อง ครับผมเดี๋ยวผมลอง ติงเบิ้งว่ามันมีโตอยู่บ่ โอ้หลุดแล้ววะโต เลย โอ้หลุดแล้วบ้าง โอ้อยู่ โอ้ยตายแล้วมึง
ยัง สียังขาวๆพอดีอยู่
โอ้นี่ครับพี่น้อง โอ้ยยังตายยังไม่ตาย ยังไม่ตายยังไม่ตายพี่น้องนี่ โอ้ยเหี้ย
เอาขึ้นมาก่อน
ตัวไปทางนู้น ย้อนแสงไหม
ได้อยู่
นี่ครับพี่น้องอุ้ยตัวงามๆครับเต็มที่สองของเรา ว่าแต่เบ็ดหายครับพี่น้อง ตัวสวยๆเลย ครับผมเก็บครับ ผม คันสุดท้ายดิคันสุดท้ายฟังนี่ครับพี่น้อง นั่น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  มีอาการพี่น้องมีอาการ นั่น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  นะครับ มีอาการอีกแล้ว โอ้โห ใส่งามอยู่ใส่งามอยู่ โอ้คัน เข้านี่ได้แล้วก็ เรียบร้อย ไอ้หนุ่มมือดำ <laughs> เรียบร้อยสิ เข้านี่แล้วก็เรียบร้อย อย่า แน่นแน่น นี่ครับพี่น้องผม ขาวโจโล ดำขมึม แต้มที่3ใช่ละใช่ปลาเรา ครับพี่น้องผม ฝั่งนี้ทำการเก็บกู้เสร็จเรียบร้อยครับ10 กว่าหลังครับท่านนี้10 กว่าหลังได้3แต้มครับมีแต่แต้มงามพี่น้อง เดี๋ยวจะพาไปทางนี้ครับที่นี่นี่ ฝั่งตรงข้ามกันครับ มีตัวมีแต้มบ่ฝั่งนี้ก็10 กว่าหลังคือกันครับพี่น้อง เฉยๆ ตัวลงไปเอา2 คัน ตึงๆอยู่นะตัว เยี่ยมหมดหรือเปล่าไม่รู้ ครับพี่น้อง ครับผมเดี๋ยวไปลุ้นกันครับว่าจะได้เพิ่มเติมป่ะ ครับพี่น้องผม กลับมาอีกฝั่งหนึ่ง เมื่อกี้เขาอยู่ทางพูดนะครับอันนี้กลับมาทางนี้แล้ว อุ้ยฝั่งนี้มีอาการครับพี่น้อง เอานี่พี่ตัก นี่ครับนี่ครับ เหมือนมีอาการเหมือนมีอาการ อุ้ยมีอาการจริงด้วย มีอาการจริงๆด้วยพี่น้อง อีชื่อตัวงามๆเลยครับพี่น้องบุ้งเลย โย่ ครับพี่น้องผมมาแล้วครับแต้มที่4เช้านี้ เมื่อคืนก็ได้3แต้มพี่น้อง3แต้มมีแต่แต้มงามๆสิแหละครับพี่น้อง อันนี้ก็แต้มที่4ของเช้าเฮา เบ็ดกระบังประมาณ10กว่าหลังนี่แหละตอนนี้ เหลืออีกประมาณ10กว่าหลังคือกันใส่ได้เบ็ดผมใส่ได้แค่30กว่าหลังนะครับพี่น้อง31 30ละ30 31นี่แหละครับพี่น้อง ไปครับเดี๋ยวให้เซียนโตเขาเก็บกันครับเดี๋ยวจัง ไปรุ่นขั้นต่อไปครับ พี่น้องมูไปแล้วมูไปแล้ว มูไปแล้วพี่น้องเราไปดูตัว มูไปแล้วครับมูไปแล้ว
ตึงเลยอะ
หลุดครับพี่น้อง โอ้เป็นยังครับไปหลังต่อไปครับ ปกติแถวๆนี้มันเป็นหม่องเขายกยอยกสะดุ้งเด้อพี่น้องอยู่เด้อ อุ้ย อันนี้ก็ซื่อๆ พี่น้อง ครับ เดี๋ยวผมทำการเก็บก่อนครับพี่น้อง ครับพี่น้องผม เซียนโตบอกว่าอันนี้โดนปลาสั่น เฮ้ย เอาเลยจัดการ นี่ครับ ตายแล้วบ่ โอ้ย ตายแล้ว <laughs> ครับผม แต้มที่เท่าไหร่นี่ แต้มที่ 5 อันนี้เดสมอเร่ครับพี่น้อง ในที่เกิดเหตุ ครับผม หลังต่อไปครับ พี่น้องผม ทางพุ้นได้ตัวหนึ่งครับ ตัวก็งามๆ อยู่ แต่หาว่าเดสมอเร่ในที่เกิดเหตุ แต่คันนี้ครับพี่น้องนี่ คันนี้จะได้บ่นี่ อยู่บ่เนาะ บ่เห็นอหย่างเลยพี่น้อง นี่ งอนงงครับพี่น้อง หลุดบุบุนี่ บ่ดิ้นบ่หยังเลยพี่น้อง ฮะ หลุดบุบุโต นี่ล่ะปลา โอ้ หลุด หลุดครับพี่น้อง ได้แค่ลุ้น ได้แค่เสียว นะครับ หลังต่อไปครับ สามคัน สองคัน สุดท้ายพี่น้อง ซื่อๆ <laughs> สองคันสุดท้าย สองคันสุดท้าย สองคันสุดท้ายพี่น้อง อุ้ย ซื่อๆ พี่น้อง บ่ได้ลุ้นเลย นี่ ได้ลุ้นคันว่าหัน คันเดียว แล้วก็มิดเลยพี่น้อง ข้างพุ่นบ่ได้ใส่แล้วพี่น้อง เบิดแล้ว เบิดแล้วครับพี่น้อง ไปครับ ไปสรุปผลกันครับพี่น้อง ว่าสิมีตัวมีแต้มเพิ่มเติมอีกบ่ โอ้ บ่มีตัว <laughs> ว่าสิได้ตัวได้แต้มจักตัวจักแต้ม ตัวงามๆ อยู่ครับพี่น้อง ปลามื้อนี้ บ่ได้หลายแต่แบบว่าตัวงามครับพี่น้อง ครับ เซียนโตเขาจัดการแล้ว เดี๋ยวอีกจักหน่อยก็ไปโรงเรียนครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ 6 โมง 6 โมง 40 แล้วครับ พอดีละ ฮอดบ้านก็ 7 โมงพอดี ก็อาบน้ำแต่งตัว ผมก็ไปทำงาน ลูกก็ไปโรงเรียน ครับผม นะครับ ไปสรุปผลอยู่ถนนใหญ่พุ่นละครับพี่น้อง ครับพี่น้องผมทำการเก็บกู้เสร็จเรียบร้อยครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ได้เวลา 7 โมง 50 ประมาณ โดยประมาณ ครับผม เดี๋ยวสิพาไปอันสรุปผลกันว่ามันสิได้หลายได้น้อย ได้น้อยได้หลายปานใดครับ ครับพี่น้องผม นี่ครับปลาของเรา อู้ ได้จักตัวบ่นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกแต้มพี่น้อง มีแต่ตัวงามเลย นี่ตัวนี้ให้ครับ อันตายในที่เกิดเหตุตัวน้อยๆครับ พอดี บ่เป็นหยัง บ่เป็นตาเสียดายครับพี่น้อง ตายในหน้าที่ครับพี่น้อง นี่สองตัว สองตัวน้อยๆ ตาย ซุมตัวขาวนะ ตัวน้อย แต่ตัวขาวท้องใหญ่ๆนั่นบ่ทันตายเลยพี่น้องเด้อ สี่ตัวใหญ่ๆเลยครับ แล้วก็ตัวน้อยๆป๊อกๆสองตัว เดสมอรี่ในที่เกิดเหตุครับ ครับผม จังใดก็กราบขอบคุณผู้ที่เข้ามารับชมคลิปนี้พี่น้อง ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามคือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ย เป็นกำลังใจให้กันและกันครับพี่น้องเนาะ ก็ขอบคุณที่ผู้ที่รับชม แล้วก็ให้กำลังใจมาโดยตลอดเด้อพี่น้องเด้อ จังใดก็ขอบคุณหลายๆ ผู้ใดที่มาเบิ่งคลิปนี้ก็ขอให้โชคดีมีแฮง ร่ำๆรวยๆ สุผู้สุคนนะครับพี่น้อง จักซอยไหนเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม ฝนตกรินพี่น้อง รินเสยฝน รินปอกแป๊กปอกแป๊กอยู่หน่อยๆ แล้วก็เซา แล้วก็ริน ริน รินอยู่นี่แหละพี่น้อง ไปครับ พ้อกันคลิปหน้าครับผม ครับพี่น้องผม แต้มรวมของเราวันนี้ นี่ครับ มีใส่โบโบเลยครับพี่น้อง เสียชีวิตสองแต้ม มีชีวิตอยู่เจ็ดแต้ม สอง สี่ หก แปด เก้า ทั้งหมดเก้าแต้มพี่น้องเอ้ย เก้าแต้ม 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 โอเค นะครับ เปลี่ยนน้ำใหม่ครับพี่น้อง ขังไว้ ครับผม เดี๋ยว ขอบคุณผู้ที่เข้ามารับชมครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ยายดำขึ้นมึงพี่น้องเอ้ย